ลุงศักดิ์พาเลาะพาเที่ยวนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะมาเบิ่ง บรรยากาศ ทุ่งนานะครับ น้ำไหลคักนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกดีนะครับอยู่ต่างจังหวัด เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับข้าวกำลังสิใหญ่น้ำก็ หลายครับ ยังบ่ทันลด ก็น่าสิ บ่เป็นหยังละครับน่าสิรอดละถ้า เกิดมาป่านนี้แล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสวยงามนะครับของ ธรรมชาติกลางทุ่งนานะครับ ลุงศักดิ์ได้กลับ ไปเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ ทางจังหวัดช่วงนี้ก็ฝนตกดีนะครับ บ่แห้งแล้งครับปีนี้ ข้าวก็งามครับ บรรยากาศก็ดี ได้มีโอกาส แวะเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะครับ ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ได้เด้อครับ ไปหม่องใดลุงศักดิ์ก็สิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ช่วงนี้กลับไป บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยไปเอาบรรยากาศ ข้าวก็กำลังเขียวงามนะครับ บรรยากาศก็สุดยอดเลยนะครับ อากาศเย็นสบายครับบ่วุ่นวายบ่แออัด